ไม่เที่ยงก็คือไม่จริง อ่าธรรมะเป็นอนัตตา เห็นไหม อ่า แม้แต่อะไรก็เป็นอนัตตาเห็นไหมขันธ์ห้าอนัตตา อนัตตาติเนี่ย อ่ะ เออที่มันไม่อนัตตาเพราะมันมีความยึดคืออุปาทานเนาะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำลายอัตตาทำลายอุปาทานให้สิ้นไปนั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์เป็นที่จบพรหมจรรย์ นะ เราต้องทำให้ได้ขนาดนี้ศีลธรรมมันยังบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ มรรคผลยังสมบูรณ์อยู่ไม่มีด้อยสมัยไม่มี ล้าสมัยเนาะเออนะ ศาสนาเราไม่เคยเสื่อมหรอกมีแต่จิตใจคนท่านเสื่อมออกจากสิ่งพวกนี้ เนาะ เอออย่าไปสนใจเลยเนาะสนใจตัวเองสนใจศีลสนใจธรรมเนาะอานาปานสติสมาธิเนี่ยนี่นี่เป็นมงกุฎเพชรที่พระพุทธเจ้า อาพระราชทานประทานไว้ให้พวกเรามอบไว้ให้พวกเรา นั่นน่ะนะ มีสติแนบอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกอ่ะเราก็จะตัดลัดสั้นเข้าไปสู่มรรคสู่ผลได้ เนาะอ่าเพราะฉะนั้นใครจะไปฟ้อนรำเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่พญานงพญานาค ทั้งหลายเนี่ยโอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยบกบ้า ฮะ บ้าบอบอเนาะนี่เป็นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนอย่ามาแอบอิงกับพุทธศาสนานะ ถ้าคุณจะนับถืออะไรเนี่ยต้องยกออกจากศาสนาให้ได้ เพราะพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนอย่างนั้น นะ พระพุทธศาสนาเป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยมไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ล้วนเกิดจากผลของกรรมหรือการกระทำของเราเอง เนาะทำดีๆทำชั่วชั่วนะ อ่านะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเออ ไม่มีอะไรใหญ่เกินผลของการกระทำของเรา เหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดแต่เหตุ นะเหตุก็คือเหตุที่เราสร้างเราทำไว้ จริงไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ อ่าเหตุปัจจโยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนตัวเองนำตัวเองออกจากกิเลสตัณหา อ่านี่นี่ไม่ได้ ความเชื่อความเห็นน่ะไม่ใช่ศาสนานะ ศาสนาศาสนาพุทธต้องศึกษาไม่ใช่ความเชื่อไตรสิกขาศึกษา ศึกษาสามอย่างคือศีลสมาธิปัญญา อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ เพราะความไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์นี่แหละอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นการพูดธรรมะการปฏิบัติธรรมะเราจะพูดถึงเรื่องทุกข์ เรื่องเวทนา อ่ะ อ่ะเห็นไหม ทุกวันนี้ศาสนาพุทธของเรา อ่ะเราจะได้เห็นว่ามันเริ่มมีปัญหาที่จริงมันก็มีปัญหาที่มีคนในความเชื่อเนี้ยอย่างเราเชื่อว่าพญานาคจะมีคุณต่อเราก็น่ากลัวพญานาคมีฤทธิ์ เราก็จะกลัวพญานาค เราก็จะบูชาพญานาคเราเชื่อผีผีก็จะมีอิทธิพลเราก็จะกลัวผีผีก็จะมีอิทธิพลเราก็กลายเป็นศาสนาผี อะ ถ้าเราเชื่อว่ามุตวัตถุเป็นมงคลเราก็จะเป็นศาสนาแห่งวัตถุมงคล พวกนี้ก็จะมีอิทธิพลต่อเรานี่เรื่องความความเชื่อ นะ ถ้าพูดถึงเรื่องศาสตร์พุทธศาสนาเราเป็นสัจธรรม ไม่ใช่ความเชื่อผู้เข้าถึงความเป็นอันเดียวเป็นหนึ่ง สัจจะแปลว่าอันเดียวเป็นหนึ่งเนาะไม่มีสอง อ่าเราจะอิสระจากความกลัวจากความเห็นผิด เห็นไหมจากทิฏฐิจากความเชื่อพวกนี้ จนพ้นออกจากความกลัว อ่ะ หลวงตาพูดตลอดว่าความตายไม่น่ากลัว ความกลัวจังหากที่น่ากลัว ทำไมต้องกลัวพญานาคเมื่อเราไม่กลัวพญานาคพญานาคก็ ไม่มีอิทธิพลต่อเราเหมือนเรากลัวผีเนี่ย ผีก็จะมีอิทธิพลไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ผี มืดมาค่ำมาเนี่ยเอาละ อ่ะล้วนเกิดจากเราหลอกตัวเองทั้งนั้นด้วยสัญญาด้วยความคิดปรุงแต่ง นะ